ครับผมนายสมายหานิยมผู้ใหญ่บ้านส้มป่อยหมู่2ตำบลส้มป่อยอำเภอโนนแดงจังหวัดบุรีรัมย์ผมจะมาแวะชม กิจกรรมหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยได้รับความเมตตาจากเจ้าอธิการสมชาติสุกิโต เจ้าคณะตำบลส้มป่อยอำเภอโนนแดงจังหวัดบุรีรัมย์โดยได้ให้พื้นที่ ปลูกไม้หมากไม้ผล กิจกรรมครั้งนี้ ดำเนินการมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พศ 2566 ก็ได้รับเกียรติจาก นายเอกวัฒน์พวงประโคน นายอำเภอโนนแดงจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมปลูกไม้หมากไม้ผล ร่วมกับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลส้มป่อย และหัวหน้าส่วนทั้ง7ภาคีเครือข่าย โดยยึดหลักการทำงานแบบบวร บ้านวัดราชการได้รับประโยชน์หลายด้านนะครับ ทั้งด้านพืชผล ทั้งด้านจิตใจ คือมีการรักใคร่กลมเกลียวมีความสามัคคี มีการแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คือการหล่อหลอมมันเป็นสิ่งสำคัญหล่อหลอมความรักใคร่สามัคคี แบ่งปันซึ่งกันและกัน คือในมาวัดมาทำบุญ วัน8ค่ำ15ค่ำหรือวันพระใหญ่ก็มาร่วมทำบุญ รับพรจากพระคุณเจ้าเสร็จ กิจทางสงฆ์ปั๊บก็ได้แวะชมแวะเยี่ยมดูผลผลิตที่เราได้ปลูกได้สร้างมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นผลผลิตได้แบ่งปัน ซึ่งกันและกันแล้วครับ ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าอธิการสมชาติสุขิโต เจ้าคณะตำบลส้มป่อย นายอำเภอ และหัวหน้าส่วนทุกภาคส่วน ที่ร่วมกิจกรรม หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยน้อมนำ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ ในชีวิตและครัวเรือนของหมู่บ้านของผมครับ